บ้านใครเจอปัญหาเรื่องขี้จิ้งจกบ้างครับ จิ้งจกขี้ใส่ที่นอน ขี้ใส่ในห้อง ขี้ใส่อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้าน ยิ่งถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านหลายๆวันนะครับ กลับมาบ้านทีนึงมีขี้จิ้งจกเต็มไปหมดเลย ต้องมานั่งทำความสะอาดกันเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีป้องกันไม่ให้จิ้งจกเข้ามาในห้อง และป้องกันไม่ให้มันขี้ด้วยนะครับ ทำอย่างไรมาชมคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมา DIY โคมไฟหลอดดาวไลท์เพื่อป้องกันจิ้งจกเข้ามาในห้องนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆบ้านหลายๆคนนะครับ ก็จะเจอปัญหาเรื่องจิ้งจกนะครับ จิ้งจกเข้ามาในห้องเข้ามาได้อย่างไรทั้งๆที่หน้าต่างตรงนี้เราป้องกันไว้หมดแล้วปิดสนิทเลยไม่เคยเปิดเลยนะครับ แล้วก็ประตูซึ่งเราป้องกันทุกจุดแล้วนะครับ ประตูทางเข้าแล้วก็ประตูหน้าต่างตรงนี้ ซึ่งก็ไม่มีช่องเข้าแล้ว แต่ว่าทำไมมีขี้จิ้งจก หรือว่าจิ้งจกเข้ามาในห้องได้อย่างไร ก็มาดูตรงนี้ครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามก็คือนี่ หลอดไฟครับ จิ้งจกเข้ามาด้านบนทางเพดานนะครับ มันเข้ามาทางหลอดไฟเข้ามาได้อย่างไร อ่ะอ่ะตรงนี้เปิดไฟอยู่นะ อาจจะเห็นไม่ชัด มาดูโคมด้านนอก บ้านที่ใช้หลอดดาวไลท์นะครับ เป็นหลอดหลุมแบบนี้นะครับ เนี่ยหลอดไฟที่เป็นแบบหลอดหลุมแบบนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีช่องระหว่างหลอดไฟอยู่ทะลุขึ้นไปบนเพดาน ซึ่งตรงนี้นะครับ จิ้งจกมันอยู่ด้านบนเพดาน มันสามารถลงมาตรงนี้ช่องหลอดไฟได้เลยนะครับ ตรงนี้ซึ่งผมก็สังเกตมาหลายครั้งแล้วว่าจิ้งจกเข้ามาได้อย่างไรนะครับ มันเข้ามาทางหลอดไฟครับผมนี่ หลอดไฟที่เป็นหลอดดาวไลท์หลอดหลุมแบบนี้นะ นี่ครับ ก็วิธีการแก้ไขนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้เป็นหลอด แอล อี ดี แบบฝังได้นะครับ เราไปดูนี่ครับ ถ้าใครสะดวกหรือมีความพร้อมนะครับ ให้เปลี่ยน จากหลอดดาวไลท์ที่เป็นแบบหลุมนะครับ ให้เป็นหลอด แอล อี ดี แบบฝังแบบนี้นะ จะตัดปัญหาในเรื่องจิ้งจกได้เลยนะครับ นี่ ก็ได้ความสวยงามด้วย แต่ว่า ตรงนี้นะครับ หลอดไฟตรงนี้ก็ราคาหลายร้อยนะ ถ้าเราเปลี่ยนหลายๆหลอดเนี่ยมันก็เป็นการสิ้นเปลืองแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะนะครับ นี่แต่วิธีที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นการ DIY นะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ DIY โคมไฟหลอดดาวไลท์นะครับ เพื่อป้องกันจิ้งจกได้เลยครับผม ก็สำหรับวิธีการนะ นี่ เราถอดหลอดไฟออกมาเลยนะครับ ปิดไฟก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ ถอดหลอดไฟออกมานะครับ อันนี้เป็นหลอดดาวไลท์แบบหลุมเห็นไหมครับซึ่งหลอดไฟดาวไลท์นะครับ มันจะมีจานสะท้อนแสงนะครับ ตรงนี้เราสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ ง่ายๆนะเนี่ยครับ ใช้มือกำปั้นแล้วก็ ดึงลงมาได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ใช้สองมืองัดลงมานะครับ มัน แค่เสียบเข้าไปเท่านั้นเอง เห็นไหม มันจะมีจานสะท้อนแสง เห็นไหมครับ เมื่อผมถอดไอ้ตัวหลอดไฟแล้วก็จานสะท้อนแสงจานหลอดไฟตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือมันเป็นหลุมขึ้นไปด้านบนเพดานไปเลยนะครับ ก็คือโล่งๆนั่นเอง อ่ะแล้วจิ้งจกเข้ามาได้อย่างไรมาดูนี่ นี่ครับอ่าไอ้ตัวนี้เป็นโคมจานสะท้อนแสงที่ถอดมาจากหลอดดาวไลท์ ซึ่งหลอดดาวไลท์มันจะมีโครงอยู่ อ่ะผมให้ดูนะครับ ลักษณะของหลอดดาวไลท์ที่เป็นแบบหลุมฝังกับไอ้เพดานนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ นี่เมื่อติดตั้งบนเพดานก็มองด้านบนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เมื่อใส่หลอดเข้าไปนะอ่ะ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ นี่ นี่ครับ ถ้าเรามองจากด้านล่างขึ้นมาเราจะเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้ามองจากด้านบนเพดานนะครับ เห็นไหมตรงนี้ช่องว่างมันค่อนข้างห่างเลยนะ ระหว่างหลอดไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งจิ้งจกที่อยู่ด้านบนเพดานนะ มันสามารถลอดผ่านตรงนี้เข้ามานะครับ นี่นะ นี่ก็ลงมาตรงนี้ได้เลยนะ เข้ามาในห้องทางทางที่ห้องเราเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าต่างหรือว่าหน้าต่างไม่มีช่องอะไรแล้วนะครับ มันเข้ามาจากตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจะ DIY ด้วยการนะครับ ปิดช่องว่างตรงนี้นี่นะครับ ช่องว่างตรงนี้นะ เราจะปิด นะ วัสดุที่จะนำมาใช้คือผมจะใช้เป็นมุ้งลวดเก่านะครับ หรือใครสะดวกจะซื้อมุ้งลวดอันใหม่มาก็ได้นะครับ แต่ว่าใครมีมุ้งลวดเก่าก็จะได้ประหยัดนั่นเองนะครับ นี่ก็ มุ้งลวดเก่าตรงนี้แหละครับ เป็นมุ้งลวดที่ถอดมาจากประตูบ้าน อันเก่านะครับ ให้เราตัดมุ้งลวดนะครับ นี่ให้ใหญ่กว่าขอบของไอตัว จานสะท้อนแสงนะครับ โคมของดาวไลท์นะครับ นี่ก็กะเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับ นี่กะให้มันใหญ่กว่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ปิด มานี้ ตัดก่อนครับ ใช้กรรไกรนี่แหละครับกรรไกรธรรมดาก็ได้นะ อันนี้ผมใช้กรรไกรตัด โลหะนะครับ ก็จะง่ายนี่เมื่อเราตัดมุ้งลวดแล้วนะครับ ผมก็จะเอามา ปิดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ cable tie ครับผม cable tie ถ้าใครมีเส้นยาวก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมมีเส้นสั้นนะครับ ผมก็จะต่อกันสองเส้นนะเอามุ้งลวดนะครับ คลุมตรงนี้ไว้นะครับ ใช้ cable tie นะรัดครับผมใช้ cable tie รัดค่อยๆรัดนี่ตรงนี้ก่อนนะครับ นิดนึง แล้วก็ค่อยดึง ตรงนี้ สวมลงเลยนะครับ แล้วก็ดึงรัดให้แน่นนะครับนี่ นี้เลย นะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัด ไอ้มุ้งลวดตรงนี้นะครับที่เศษตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะ ตัดออกเลยครับ ตรงนี้นะ ไม่จำเป็นแล้ว ตัดให้สวยๆหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่านี่คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับผมทีนี้สังเกตว่าไอตัวโคมหลอดดาวไลท์รุ่นนี้นะครับของผมเนี่ยมันจะเป็นขอบเห็นไหมสังเกตตรงนี้ขอบมันจะโผล่ออกมานะครับทำให้เวลาดึง cable tie รัดแล้วมันจะแน่นนะครับไม่มีโอกาสหลุดแล้ว แต่บางรุ่นมันจะขอบเรียบนี่แบบนี้นี่คือนี่นะครับเดี๋ยวถอดให้ดู อันนี้คือขอบเรียบ อันนี้คือขอบมันจะมีบ่านั่นเองนะครับเห็นไหมบ่าล็อกดึง cable tie รัดแล้วก็แน่นไม่มีโอกาสหลุดแต่ตรงนี้นะเวลานี่ นะครับอ่ะเข้าไปนะแบบนี้นี่ก็วิธีการทำเหมือนกันดูนะครับ มันจะต่างกันหน่อยนึงนะ นี่ สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็ดึง cable tie รัด นี่ไอตัวนี้มันมีโอกาสหลุดนะครับเนี่ยมันจะหลุดได้เห็นไหมมันจะทำให้มันหลุด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าในลักษณะนี้ ให้ใช้ซิลิโคนหยอดกาวตะปูก็ได้ หรือใครมีขี้เลื่อยนะครับ หยอดล็อกไว้ไม่ให้ไอตัว cable tie นี่มันหลุดให้มันเซตตัวอยู่ตรงนี้นี่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับขอบเรียบขี้เลื่อยก็ได้นะครับ ใช้ขี้เลื่อย กับกาวอ่านี่กาวร้อนนะครับ หยอดเข้าไปในการหยอดให้หยอดล็อกตรงมุมสองจุดก็ได้แล้วนะครับ ให้ให้ตรงปลายนะครับ อันนี้ใช้สาย cable tie สองเส้นใช่ไหมครับ เราจะหยอดด้านนี้นะครับ อันนี้คือหัว cable tie อันนี้คือปลายสาย cable tie ให้หยอดตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ดีนะครับ แบบนี้ผมก็แบบนี้เลยนะครับนี่ขี้เลื่อยแต้มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไปเลย ตรงนี้ต้องระวังควันมันนะครับ หยอดเข้าไปแล้วมันจะแข็งแล้วก็ควันมันจะขึ้นเป็นควันพิษนะ อันตรายนะครับ ต้องนี่เห็นไหมควันขึ้น แบบนี้สองด้านครับ นี่ ตรงปลายของ cable tie อีกเส้นหนึ่งนะครับ นิดเดียวก็ได้ละ โอเคแค่นี้เอง นะ มันแน่นแล้วนะครับ ก็ตัดเลยครับ cable tie นี่ ทีนี้ก็ ตัดแต่งให้เหมือนกันนะครับเนี่ยนะไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ นี่แบบนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ด้านบนเพดานนะครับ มันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ สำหรับกาวที่หยอดไปมันไม่ได้ติดแน่นนะเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมจานโคมตรงนี้นะครับ มันเพื่อล็อกป้องกันในเบื้องต้นนะครับ ไม่ให้มันหลุดออกเท่านั้นเองเวลาเรา ที่เราเข้าไปติดตั้งหรือว่า เวลาตัดนั่นเองเท่านั้นเองนะครับนี่ลักษณะก็เหมือนกันสำหรับรุ่นที่มีบ่าไม่ต้องหยอดกาวนะครับมันล็อกแน่นอยู่แล้วเห็นไหมแบบนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเราเอาตัวนี้นะครับ ที่ถอดมานี่แหละนะครับ แล้วก็ใส่มุ้งลวดไปแล้วนะเอามาทาบวัดนะครับ ให้เป็นวงกลมให้เท่ากับขนาดของขั้วหลอดไฟนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ครับเราก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมครับนี่ เห็นไหม คือมันตอนนี้มันไม่สามารถ สอดเข้าไปสุด เพราะว่ามันติดไอตัวขั้วหลอดไฟครับ ผมก็ mark นะสอดให้ตรงๆแล้วครับ ก็ mark กึ่งกลางก็ได้ครับ นี่คร่าวๆครับผม เดี๋ยวจะลงมาให้ดู นี่ ผม mark เป็นรอยตรงนี้ไปแล้วนะครับก็เห็นอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันครับ ครับผมก็ตรงนี้รอยที่ผม mark ไว้นะครับ ผมจะสาธิตการ mark อีกทีหนึ่งนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะโคมมันเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเนี่ยถ้าเรามองจากด้านล่างเมื่อกี้นะเราสอดตัวนี้เข้าไป เนี่ย แบบนี้นี่แล้วผมก็ ทำการ mark นะครับนี่นะเมื่อกี้ผม mark แบบนี้ mark ให้เท่ากับ ขั้วหลอดไฟนะครับนี่ ตามรอย mark ถอดออกมานะครับเมื่อถอดออกมาเมื่อกี้นะ ถอดมาก็จะประมาณนี้ เห็นไหม อ่าขั้นตอนต่อไปเลยครับก็ใช้กรรไกรนี่แหละครับตัดตามรอย mark ไว้เลยนะนี่นะครับนี่ นี่ คือไม่ต้องตัดให้ใหญ่ กว่าช่อง mark นะครับเพราะว่ามุ้งลวดเวลาเราตัดไปแล้วมันจะให้ตัวได้อยู่แล้วนะเกือบเท่าขอบในของวงที่เรา mark ก็พอนะครับนี่ เดี๋ยวมันขยายได้นะครับเดี๋ยวเราแต่งทีหลังนะ ก็ไม่ต้องถึงกับกลมดิกก็ได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดู นี่ ตัดก็จะประมาณนี้ อ่ะผมตัดอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างให้ด้วยเลยนะ อันนี้ก็ตัดเลยนะครับ นี่ เมื่อตัดแล้วมันก็จะรูเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้สาธิตตรงนี้เลย สำหรับโคมนี้นะ นี่ อ่าเมื่อเราเอาไปใส่นะครับก็ ตรงนี้ระวังหน่อยนะครับขดมุ้งลวดนี่มันก็คมอยู่นะระวังมันปักมือนะครับขยายให้มันใกล้ๆเคียงกับไอตัวขั้วของหลอดไฟทีนี้เขาสวมเข้าไปนะครับ นี่สวมเข้าไปใกล้เคียงละให้เราใช้ไขควงนะครับดันลวดนะครับดันมุ้งลวดตรงนี้นะ ให้มันอยู่ขอบนอกของขั้วหลอดไฟครับอ่ะดันแบบนี้ครับอันนี้สาธิตด้านนอกนะนี่ค่อยๆดันนะครับเพราะว่ามุ้งลวดมันให้ตัวได้อยู่แล้ว นี่ เห็นไหมมันจะอยู่ในขอบแล้วนะครับ ห้ามให้อยู่ในช่องว่างตรงนี้นะครับเวลาเราหมุนหลอดเข้าไปไอตัวมุ้งลวดมันเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับมันอาจจะไปโดนขั้วหลอดภายในเพราะฉะนั้นต้องดันให้อยู่ภายนอกขั้วหลอดไฟนั่นเองนะครับนี่นะลักษณะเมื่อเราดันเข้าไปแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมมันจะหุ้มขั้วหลอดตรงนี้เลย นี่ครับเมื่อหมุนหลอดเข้าไป นี่ นะครับซึ่งด้านบนเพดานนี่เห็นไหมมันจะประมาณนี้ละ จิ้งจกหรือแมลงนะครับที่ตัวใหญ่ๆนะมันไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอนนะครับตามช่องว่างตรงนี้ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนะโอเคทีนี้เอาหลอดนี้นะครับ ไปติดตั้งเลยนี่นะครับก็ ติดตั้งจริงนะครับเอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เล็งให้ตรงใกล้เคียงกับขั้วหลอดนะครับจากนั้นผมก็นี่ นะครับใช้ไขควงนี่แหละ นะครับ นี่ ดันดันนะครับให้มุ้งลวดมันอยู่ด้านนอกของ ขั้วหลอดไฟนะครับ ดันดัน เนี่ยให้อยู่ด้านนอกของขั้วหลอดไฟ เห็นไหม สอดเข้าไปแล้วครับทีนี้ก็ เอาหลอดไฟมาใส่ไว้ตามเดิมนะครับใส่หลอดไฟเข้าไป นี่เรียบร้อยครับนี่ครับก็เปลี่ยนให้ครบทุกหลอดเลยนะนี่ครับ ผมเตรียมไว้หมดแล้ว คือในการเปลี่ยนนะครับควรใส่แว่นตาด้วยนะเพราะว่า ไอเศษมุ้งลวดตรงนี้นะครับมันอาจจะหล่นใส่ของเราได้นะนะครับ ก็เปลี่ยนครบทุกหลอดนะครับทดลองเลยนี่ทุกหลอดครับ เสร็จแล้วนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นี่เห็นไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะบางคนบอกว่า จะใช้เป็นกระดาษ ได้ไหมนะครับหรือว่าใช้เป็นผ้าหรือเป็นพลาสติกได้หรือไม่ตรงนี้ไม่แนะนำเพราะว่าไอ้ตรงขั้วหลอดตรงนี้มันมีความร้อนนะครับเวลาเปิดหลอดไฟนานๆเนี่ยมันก็มีความร้อนเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายได้ก็คือไม่แนะนำนะครับแต่ถ้ามั่นใจว่าเป็นวัสดุที่ทนต่อความร้อนได้อันนี้ก็สามารถทำได้นั่นเอง หรือบางคนนะครับใช้มุ้งลวดเหมือนกันเอามาม้วนพันไว้ตรงนี้ พันไว้ที่หลอดไฟนะครับซึ่งตรงนั้นก็อาจจะไม่สะดวกในการใช้งานสมมุติว่าเอามุ้งลวดมาพันไว้ตรงหลอดไฟ ม้วนๆไว้หลอดไฟนะครับเวลาเปลี่ยนหลอดไฟทั้งที เวลาเราเปลี่ยนหลอดไฟแต่ละครั้งนะครับ ไอตัวมุ้งลวดมันก็จะติดมาด้วยแล้วก็มันจะมีช่องว่างใช่ไหมครับมุ้งลวดมันก็จะอยู่ประมาณนี้เวลามันก็จะเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เวลาที่เราเปลี่ยนหลอดนะครับขี้จิ้งจกมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับเยอะมากนะครับ เนี่ยนะแต่ถ้าแบบนี้คือเนี่ยนะครับมันปิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย นะครับก็ไม่มีขี้จิ้งจกอะไรมาตกค้างอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับนี่ก็ถ้าใช้มุ้งลวดก็คือหนึ่งก็คือ วัสดุทนความร้อนนะครับอายุการใช้งานก็นานนะครับยาวนานแน่นอนแบบนี้ นะเวลาเปลี่ยนหลอดก็ไม่ต้องมาพะวงว่า ต้องมาคอยดึงมุ้งลวดออกนะครับตรงนี้ก็ ติดตำแหน่งนี้ไปได้เลยนี่นะครับเวลาถอดออกมาก็ได้นะครับนี่ อ่าถอดออกมาก็มันก็เป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่ นะครับใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมรูเดิมนั่นแหละครับ นี่ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกระทบอะไรกับตัวโคมหลอดไฟเลยนะใช้งานได้ตามปกติครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการ DIY โคมไฟหลอดดาวไลท์ที่เป็นหลอดหลุมแบบนี้เพื่อป้องกันจิ้งจกไม่ให้เข้าไปขี้ในห้องใส่ที่นอนใส่เฟอร์นิเจอร์ใส่อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องของเรานะครับมันสกปรกแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยด้วยถ้าเราป้องกันในลักษณะนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ